สวัสดีครับมาต่อข้อ 19 นะครับ ข้อ 19 นะอยากให้แก้โจทย์นิดนึงนะฮะไม่งั้นมันจะงงมากนะฮะข้อสอบจริงมันเป็นแบบนี้เลยนะ พิมพ์แบบนี้เลย อ่านโจทย์ก่อนนะครับพ่อค้าซื้อข้าวเหนียวมา 20 กิโลกรัม นะครับจำนวน 20 กิโลกรัม ราคากิโลกรัมละ 30 บาท และซื้อมะม่วงจากสวนมานะฮะจำนวน 1 ไม่บอกจำนวนนะ โอเคนะ2อันจบ โจทย์บอกว่าอัตราส่วนราคาข้าวเหนียวต่อราคามะม่วงเป็น 40 ต่อ 60 อันนี้ขอเปลี่ยนนะฮะ เป็นอัตราส่วนนะครับ เงินนะฮะ เงินที่ซื้อนะฮะเติมคำนี้ไปนะฮะเปลี่ยนไปนี้ฮะ เงินที่ซื้อนะฮะ จะได้ไม่งงนะฮะแต่ข้อสอบจริงเป็นแบบนี้นะ อัตราส่วนของ เงินนะฮะ ที่ซื้อ ข้าวเหนียว ต่อ เงินที่ซื้อมะม่วงนะฮะ เป็น 40 ต่อ 60 ถ้าพ่อค้าขายข้าวเหนียวมะม่วงได้เงิน 1,800 บาทโอเคนะ อยากทราบว่าพ่อค้าได้กำไรจากข้าวเหนียวมะม่วงกี่เปอร์เซ็นต์โจทย์ถามกำไรนะเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ ได้นะเรามาดูเรื่องกำไรก่อนโอเคไหมกำไรนะฮะเท่ากับราคาขายนะฮะไปลบกับทุนจริงไหม และพอหาเป็นเปอร์เซ็นต์นะฮะก็ให้เทียบกับ100นะฮะโอเคไหมจบนี่นะฮะกำไรตัวที่1ละ ตัวที่2นะฮะเรามานั่งไล่ละ มาไล่ชุดทุนของเรานะทุนของเราเนี่ยมีอยู่2ส่วน มาจากข้าวเหนียว กับอีกตัวหนึ่งมาจาก มะม่วงโอเคนะ อันนี้รวมกันมันก็จะได้เป็นข้าวเหนียวมะม่วงโอเคไหม ไม่งงนะ เพราะฉะนั้นเริ่มต้นนะฮะเราจะหาทุนนะฮะก็คือจำนวนเงิน เราซื้อมา20นะ เราซื้อจำนวนของเรานะฮะมา20ราคานะครับราคาต่อหน่วยนะราคาต่อชิ้นนะราคาต่อชิ้นคือ30บาท แสดงว่าเงินที่ใช้นะฮะจริงๆของเรา ก็ต้องเอามาคูณกันนะฮะ600บาทครับได้นะเงิน600บาทจบ ต่อมาโจทย์บอกว่า ถ้าเขาขายข้าวเหนียวมะม่วงนะถ้าขายข้าวเหนียวมะม่วงได้เงิน 1,800 แสดงว่าเนี่ยเงินจริงๆคือ 1,800 โอเคนะนี่คือขายไป 1,800 นะครับ แต่โจทย์จบแล้วนะนี่คือสิ่งที่โจทย์ให้แต่โจทย์มาบอกว่า อัตราส่วนเงินที่ซื้อนะฮะเงินที่ซื้อข้าวเหนียว ต่อเงินที่ซื้อมะม่วงเป็น40ต่อ60เพราะฉะนั้นเราก็เล่นอัตราส่วนนะครับมาเล่นตรงนี้ ข้าวเหนียวเป็น40มะม่วงเป็น60โอเคไหม เราใช้อัตราส่วนนะครับ วิธีการนะครับ นี่เราใช้อัตรานะฮะ40เป็น60แล้วถ้าไอ้นี่600เป็นเท่าไหร่เราเขียนนะ600เงินจริงๆนะ เงินเป็น600จะเป็นเท่าไหร่ เราก็เอา60ไปคูณเท่าไหร่ครับ คูณด้วย600แล้วหารด้วย40ได้ไหม ซึ่งก้อนนี้เราคิดเลขมานะฮะเอา0ตัด0ปึ้งปึ้งเอาแม่2ตัดนะฮะ ตึกเหลือ30เอาแม่2ตัดก็เหลือ30โอเคไหม ได้นะ ตอบ900บาทนะครับแสดงว่า มะม่วงเนี่ย900บาท มะม่วงเนี่ยเราเสียเงินไป900บาท แสดงว่าทุนของเราจริงๆคือ600บวกกับ900บวกกันปั๊บได้ 1,500 นะครับ แสดงว่าเราซื้อมาเท่าไหร่ครับ ซื้อมา 1,500 เราขายเท่าไหร่ครับขาย 1,800 โจทย์นะอันนี้คือขายไป 1,800 นะครับ แต่เปอร์เซ็นต์ให้เทียบกับ100เปอร์เซ็นต์ให้เทียบกับ100โอเคป่ะ เปอร์เซ็นต์เนี่ยถ้าซื้อมา100เราจะขายไปเท่าไหร่โอเคป่ะ เราก็ทำ 1,800 นะฮะ ไปคูณกับ1,000โทษที คูณกับ100โอเคนะแล้วหารด้วย 1,500 เคลียร์ไหมครับ ได้ไหม อันนี้ เราก็จะได้นะฮะ120นะครับซึ่ง120เนี่ยก็คือกำไร 20% โอเคป่ะ ได้นะฮะเราก็จะได้กำไร 20% หรือถ้าคุณบอกว่าผมอยากได้กำไรเลยก็ได้นะครับ ทุน 1,000 ขายเท่าไหร่ครับขาย 1,800 กำไรเท่าไหร่ครับเรามาเล่นกำไรนะ กำไรเรา300ครับโอเคนะทุน100อันนี้ขายนะ ไม่สนใจนะ มาสนใจกำไรกำไร300กำไรเป็นตัวที่เราไม่รู้นะ อันนี้ล่างมาเลยนะ ทุน100มาดูกำไรครับก็เป็น300คูณด้วย100หารด้วย 1,500 ได้นะครับตัดโจะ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 15 1 15 15 2 30ก็ตอบ 20% เข้าใจยัง อย่างนี้ก็ได้นะครับ ทำแบบไหนก็ได้ โอเคนะฮะ เพราะฉะนั้นคุณจะทำราคาเต็มก็ได้ปุ๊บตรงนี้มันจะได้มา120พอ120คุณก็รู้ว่าทุนเรา100เราขาย120ก็กำไร 20% หรือเราจะเล่นที่อันนี้ราคาขายนะเราจะเล่นที่กำไรก็ได้ กำไรเรา 1,500 กำไร300ถ้า100กำไร 20% นะครับโอเคไหม ตัดกันก็นี่เหลือ20ได้ทั้งหมดนะครับเราทำแบบไหนก็ได้ โอเค นะครับข้อ19ก็จบประมาณนี้ มาดูข้อ20กันนะครับ โอ้โหอะไรไม่รู้ยัวเยี้ยไปหมดเลยนะฮะ โจทย์ถามว่า มีคนเดินทางตามรูปนะครับปึ๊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 บตามรูปขีดเส้นระยะทางสั้นที่สุดในการเดินทางของสกายเป็นกี่กิโลเมตรจากไหนครับจากบ้านไปโรงเรียน เราก็หาโรงเรียนอยู่นี่บ้านเธออยู่ไหนบ้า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 นวัดบ้านอยู่นี่ แสดงว่าเส้นทางไหนใกล้ที่สุดครับเดินทางน้อยสุด เราไม่เดินทางนี้นะมันไกลนะโอเคไหม มันน่าจะเดินทางไหนครับเนี่ยน่าจะเดินแค่1จริงไหม แล้ว 2.5 ก็ไป 1.5 นะฮะ แล้วก็ไปด้านนี้นี่นะน่าจะเป็นทางที่ใกล้ที่สุดโอเคไหม ได้ไหมน่าจะเป็นเส้นนี้นะ ไม่เชื่อลองดูนะฮะตรงนี้เดินมา2 3โอเคป่ะ อันนี้ 3.1 นะแต่เนี้ยเดินไม่ถึง 3.1 ใช่ไหมแสดงว่าเนี่ย ข้างล่าง เส้นเนี้ยใกล้กว่าโอเคไหม เพราะของเราก็คือ1เซนบวก 1.5 บวก 4.5 โอเคไหมแล้วก็1บวกด้วย 1.5 บวกด้วย 4.5 เราจะได้7สรุปเดินไป7เซนนะแต่เขาบอกว่า1เซนเป็น500 7เซนก็คูณไปฮะ1ซมเนี่ย เท่ากับ500ถ้า7ซมก็คูณไปนะฮะก็คูณ5ไปนะ7 5 35ตอบ 3,500 เมตรโอเคไหม คือ 3.5 กิโลเมตรนะ 3,500 เมตรคือ 3.5 กิโลเมตรนะเพราะ1เมตรมีเท่าไหร่ครับพูดผิด1กิโลเมตรมี 1,000 เมตร ได้นะ1กิโลเมตรมี 1,000 เมตรนะครับ อันนี้ก็ไม่ยากนะครับตามนี้เลย